กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับจู้อยู่กับพี่ฟูอีกแล้ว และวันนี้ก็อยู่กันในเกม Guts and Glory นะครับ ซึ่งจะมาแทนที่เกมอ่า Shot Life หรือ Lucky Shot ชีวิตมันสั้นนะครับผมอ้าวเพื่อการเสียเวลาเราไปเล่นกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง ไปจิมมี่สวัสดีคนดูหน่อยสวัสดีครับผมชื่อจิมมี่ผมมากับพี่ฟูสุดหล่อดีมากดีมากจิมมี่ไปเพื่อการเสียเวลาไปเลยพี่เราไปได้ชิวๆโอ้โหมีคนยืนอยู่ข้างหน้า พี่มาใครวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันชนได้เปล่าเฮ้ยวิ่งหนีทำไมล่ะจะไล่ชนเอ้ยใจเย็นพี่ดีมากจิมมี่เราสบายสบายใช่เลยเพราะเราไม่เก่งดีเป็นไงด่านแรกก็ชิวๆหน่อยจิมมี่เย้ วู้ฮู้แอน ฮัน ฮันยกล้อยกล้อฮันไปจิมมี่โอ้พี่ไม่โคตรเก่งเลยว่ะธรรมดาอยู่แล้วน้องพี่เนี่ยเป็นตัวตึงเข้าใจไหมสุดยอดเลยป่ะพี่ไปไหนต่อจิมมี่ไม่รู้ครับพี่ไปเลยว้าวว้าวมีธนูโอ้ยธนูปักด้วยพี่ไม่เป็นไรธนูปักก็เหมือนเสี้ยนตำจิมมี่ไม่เจ็บโอ้โหสุดยอดไปเลยพี่ดีมาก ไปตรงต่อไปจิมมี่ ไปเราจะต้องผ่านโอ้โหทำไมมันชิวอย่างนี้ว้ายต้นไม้หลบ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  โอ้ย ไม่เจ็บไม่เจ็บ ต้นบะอ้าวไอ้คนในบ้าเอ้ยไปกันเถอะจิมมี่เรานี่มันสุดยอดเย้ วู้เออไปจิมมี่ไปครับพี่ไปเลยพี่โว้โว้โว้ค่อยค่อยค่อยจิมมี่ค่อยค่อยไป ค่อยค่อยไปจิมมี่ใช่พี่พวกเรามันเก่งอยู่แล้วเด้ พี่ชอบ โอ้ สบาย เออ อะไรวะเนี่ยจิมมี่เออ ไม่มีอะไร ที่จะหยุดยั้งเราได้จิมมี่ ไปเลยจิมมี่เย้ สบายสะดือโบสะดือจุน ไปจิมมี่ว้าวพี่เก่งจังเลยธรรมดาอยู่แล้วเย้ เอาละจิมมี่พร้อมหรือยังพร้อมแล้วพี่พร้อมแล้วก็ let's go ดีรออะไรไปพี่ระวังด้วยนะพี่เอ้ยระวังจิมมี่ ไปไหมครับพี่พี่ระวังตัวด้วยธรรมดาพี่ระวังตัวอ้าวพี่หัวผมขาดไม่เป็นไรจิมมี่เดี๋ยวพี่เอากาวตาช้างมาต่อให้ว้ายพี่แม่งสุดยอดเลย ไม่เป็นไรจิมมี่ หัวพี่จะเอาตัวของน้องนั้นกลับบ้านแล้วก็ไปกาวสองหน้ามาติดแปะให้ไม่ต้องกังวลไป สุดยอดเลยพี่ อ่านไปแล้ว เออ ตรงนี้ เส้นชัยว้าว เย้ยดีด ไอ้เหี้ยน่ากลัวไอ้ฝ่ายเลยดิบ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 หลบดิบหลบเป็นไงเป็นไงจิมมี่ปั่นโค้งเขาเรียก เออเขาเรียกว่าปั่นแบบปั่น ปั่นแบบสุดยอดความปั่นไงจิมมี่สุดยอดเลยพี่ ดีมากสบายจิมมี่ตรงนี้จิมมี่เราต้องข้ามไป ว้าวเย้ สุดยอดเลยพี่ ยูฮู เย้ โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่ขาดจิมมี่ดีมากครับพี่เป็นโคตรเก่งเลยว่ะธรรมดาอยู่แล้วแล้วก็ตรงนี้จิมมี่ไป ว้าวจิมมี่ก็ต้อง ย่า มันไปยังไงเราไอ้บ้าเอ้ยตีโค้งไงหรือไม่ก็ยกล้อเออยกล้อยกล้อจิมมี่ ครับพี่เราจะยกล้อข้ามไปเว้ยน้องชายได้เลยพี่เราเป็นสุดยอดเลยนะพี่ดีมากจิมมี่ ไปยกล้อโอ้ย เฮ้ยจิมมี่ ดิบหลบย่า ว้าวพี่เก่งสุดๆเลยธรรมดาอยู่แล้วพี่รู้แล้วเราจะผ่านไปยังไงจิมมี่ พี่รู้แล้วพี่เราจะต้องกระโดดออกจากนี่หนึ่งสองสามโดดออกไปย่า ย่า เฮียอะไรไปได้เอาเราก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังของเราถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมจะสนับสนุนกันอย่าลืมสมัครสมาชิกช่องกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากไปเจอกันในพีหน้าพีนี้ขอตัวไปก่อนนะครับไป